ว่าจะตั้งอยู่ตรงแถบแถบเส้นโน้น เขายังมีความพยายามอยู่ ยังไม่ไม่ เจริญตาเจริญใจด้วยที่เขามี อย่างร้านทองอย่างก็ถือว่าชมเชยในเรื่องของการ เอาทั้ง
ไม่มีรายละเอียดมากว่ารือเสาะจะซ้อมยังไงนะครับ
สถานีตำรวจภูธรรือเสาะนะครับ บริเวณทางลอดรถไฟนะครับ ทำให้เกิดเพลิงไหม้ฐานปฏิบัติการนะครับ แล้วก็เจ้าที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนห้านายครับ การปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุการณ์นะครับ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาจำนวนห้านายครับ ศูนย์วิทยุสื่อสารของสถานีตำรวจภูธรรือ
แจ้ง หนึ่งต่อสามศูนย์
ผมว่าน่าจะเป็นของเขาทิ้งแล้วเป็นพวกเมาส์
ส่งถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
การฝึกซ้อมครั้งนี้คิดว่าประสบความสำเร็จมากขนาดไหนคะ
ตามกันหน่อย
ครับ สำหรับการฝึกซ้อมครั้งนี้ก็เป็นการประสานงานทั้งทั้งหมดนะครับทั้งทั้งสามฝ่ายคิดว่าการประสานสอดคล้องของเราเนี่ยก็ ในในขั้นต้นครับในขั้นต้นก็คือ เราเราได้ทำการซักซ้อม เป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ทุกทุกฝ่ายทุกส่วนก็รู้หน้าที่ของตัวเองครับ ในสถานการณ์ในวันนี้นะครับซึ่งเป็นการประสานงานทั้งฝ่ายของปกครอง ฝ่ายตำรวจแล้วก็ฝ่าย
ผู้ใหญ่เลี้ยงข้าวต้มเห็นว่าค่ะไปกินด้วยนะคะ
ฝ่ายทหารนะครับเพราะนั้นแล้ว ในการดำเนินกิจกรรมหรือว่าการ
เหลือเยอะ
ปฏิบัติงานของเรานะครับก็ตาม ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่ ได้มีการซักซ้อม ทุกๆครั้งนะครับ ก็คิดว่า ในแต่ละส่วนได้ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองได้ได้ เต็มเต็มขีดความสามารถนะครับ